หากจะพูดถึงเรื่องรอยสัก การสักยันต์ คาถา อาคม ของขลัง มีเรื่องราวที่ถูกบันทึกและสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ พบเห็นอยู่ทั่วโลก แต่จะต่างกันไปตามความเชื่อและวัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาค รอยสักจะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ได้ ต้องมีครูบาอาจารย์ ผ่านการขึ้นครู ยกครู รอยสักถึงจะมีความขลัง นอกจากนี้ผู้ที่สักยันต์จะต้องมีข้อปฏิบัติ ข้อห้ามเมื่อทำการสัก ซึ่งแต่ละสำนักอาจจะมีข้อห้ามที่แตกต่างกันออกไป เช่น ห้ามยุ่งกับเมียเขาหรือผัวเขา หมายความว่าบุคคลที่มีลายสักยันต์จะต้องอยู่ในศีลธรรมข้อห้ามประพฤติผิดในกาม เช่น ถ้ารู้ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วยังไปมีเรื่องยุ่งในเรื่องราวชู้สาว อันทำให้ครอบครัวเขาต้องแตกแยก การกระทำเช่นนี้ถือว่าบุคคลที่มีลายสักยันต์ชนิดนั้นจะเสื่อมอำนาจบารมีลงทันที ห้ามกินเหล้าเหลือเดน หมายความว่าบุคคลที่มีลายสักยันต์จะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา เหล้าเหลือเดนคือเหล้าที่อยู่ในแก้วของเรา แล้วมีคนอื่นด้วยที่ตั้งใจหรือหยิบแก้วผิดก็ตาม นำขึ้นไปกิน แล้วเราหยิบขึ้นมากินต่อ ลักษณะนี้เรียกว่าเหล้าเหลือเดน การเตือนตัวเองที่ดีที่สุดที่จะไม่ไปกินเหล้าเหลือเดนก็คือ ก่อนที่จะหยิบแก้วเหล้าขึ้นมากิน ให้เทเหล้าใส่แก้วอีก แม้เพียงหนึ่งหยดก็ถือว่าไม่ใช่เหล้าเหลือเดน คำสอนในพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่า สติมาปัญญาเกิด เมื่อตราบใดมนุษย์เราตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิก็จะมาเกิดปัญญา อันคนเรามีความเชื่อว่า คนเรามักพลาดท่าเสียทีผู้อื่นก็ตอนที่เราขาดสติ ดังนั้นบุคคลที่มีลายสักยันต์ถ้าประพฤติตนตามข้อห้ามข้อนี้จะกินสุราไม่เมาหรือเมาก็จะเมาอย่างมีสติ เพราะตราบใดถ้าท่านขาดสติ บุคคลที่มีลายสักยันต์ชนิดนั้นจะเสื่อมอำนาจบารมีลงทันที ดังนั้นถ้ามนุษย์เราตั้งมั่นอยู่ในสติ ก็จะมีสมาธิแล้วก็จะเกิดปัญญา เมื่อมนุษย์เราเกิดปัญญาแล้วไซ การที่จะทำอะไรสักอย่างก็ไม่ยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ห้ามรอดไม้ค้ำกล้วย ความหมายว่า ไม้ที่ค้ำต้นกล้วยนั้นเป็นเพียงช่องแคบๆ การที่เดินลอดนั้นแสดงให้เห็นถึงความใจร้อนไม่อดทน หากเรามีความอดทนและใจเย็นเพียงน้อยนิด แล้วเราเดินอ้อมไม้ค้ำกล้วยนั้น เราก็จะมีทางเดินที่กว้างและดีกว่า ห้ามรอดสะพานหัวเดียว ความหมายว่าสะพานหัวเดียวมีลักษณะอีกฝั่งอยู่บนบก และอีกฝั่งทอดไปในน้ำ ในสมัยก่อนคนเราใช้อาบน้ำและซักผ้า ปัจจุบันพบเห็นน้อยมากแล้ว ห้ามกินน้ำเต้า หมายความว่า เป็นผักชนิดหนึ่ง มีความเชื่อว่าเป็นผักล้างอาถรรพ์ ห้ามกินมะเฟือง ความหมายว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง มีความเชื่อว่าเป็นผลไม้ล้างอาถรรพ์ สำหรับผู้ที่ประพฤติผิดข้อห้ามและข้อปฏิบัติ ก็จะมีผลทำให้อิทธิคุณของรอยสักพร่องไปไม่สมบูรณ์ หรือที่เรียกกันว่า ของเสื่อม วิธีแก้ไขสำหรับผู้ที่ประพฤติผิดข้อห้ามและข้อปฏิบัติจะมีด้วยกันอยู่2วิธี เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ วิธีที่หนึ่ง ขอขมาลาโทษสำนึกต่อสิ่งที่ได้เผลอทำพลาดพลั้งไป แล้วมาให้ครูบาอาจารย์ท่านเป่าครอบให้ใหม่อีกครั้ง ถ้าทำผิดอีกก็ต้องมาเป่าครอบใหม่อีกเรื่อยไป และอีกหนึ่งวิธีคือวิธีที่สอง เข้าพิธีไหว้ครูใหญ่ของทางสำนักอาจารย์ที่เราได้ไปสักยันต์มา นั่นก็คือพิธีไหว้ครูประจำปี ในพิธีไหว้ครูก็จะจัดให้มีการกล่าวบูชาครู การขอขมาลาโทษครูบาอาจารย์ ต่อสิ่งที่ได้กระทำผิดสัจจะคำครูเป็นต้น ส่วนที่เข้าใจกันว่า เมื่อเข้าพิธีไหว้ครูเพียงครั้งเดียวแล้ว จะทำให้รอยสักไม่เสื่อมตลอดไป อันนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะเมื่อเข้าพิธีไหว้ครูแล้ว ไปทำผิดข้อห้ามข้อปฏิบัติอีก อิทธิคุณของรอยสักก็จะพร่องไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมอีกเช่นกัน ดังนั้นทางที่ดีก็คือ ควรพยายามรักษาสัจจะไม่ให้ผิดข้อห้ามคำครูเป็นการดีที่สุด และนี่ก็คือข้อห้ามข้อปฏิบัติในการสักยันต์ ใครที่สักยันต์มา ก็ขอให้ปฏิบัติตามข้อห้ามของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ห้ามไว้ จะได้ทำให้อิทธิคุณของรอยสักนั้นอยู่คู่เราไปตลอด เอาละครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกๆ ท่านที่เข้ามาฟังช่องรายการสามแพร่ง ติเตือนคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ